สวัสดีค่ะ มื้อนี้เกษตรอิ้ดนะคะสิพามาเยี่ยมชมสวนผักข้างทางนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะได้ พา พี่น้องมาเยี่ยมชมแล้วนะคะ มื้อนี้สิพามาอัปเดตคลิปนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็มี ชนิดผักหลากหลายส่ำใดมาไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมอะค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ ช่วงนี้ผักก็จะสวยแล้วก็โตเร็วค่ะเพราะว่ามันสู่เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
อ๋อเป็นฤดูกาลของผักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เจ้าของฟาร์มพาเยี่ยมชมนะคะว่าตอนนี้มีผักชนิดอะไรบ้าง แล้วอายุเท่าไหร่ แล้วพร้อมที่จะออกสู่ตลาดช่วงไหนนะคะ
ได้ค่ะ
เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ที่เห็นนี่คืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็น Red Oak ค่ะ
Red Oak
อันนี้พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วค่ะ
พร้อมที่จะจำหน่ายอายุเท่าไหร่คะนี่
ใช่ ตัวนี้อยู่ประมาณ40วันค่ะ
40 วัน อันนี้ขอดูข้างล่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ดูได้เลย
อันนี้เป็น Red Oak นะคะ 40 วันพร้อมที่จะจำหน่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่เคยเล่าให้ พี่น้องเกษตรกรฟังนะคะว่าน้องเขามีตลาดมีหน้าร้านจำหน่ายอยู่ที่ในตัวเมืองศรีสะเกษนะคะ ก็ราคา
จะขายอยู่ที่ต้นละ25กับ30บาทค่ะ
ต้นละ 25 ถึง 30 บาทนะคะต้นหนึ่ง
ใช่ค่ะถ้าต้นเล็กก็จะมี20บาท
20 บาทก็มี
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็น cos ค่ะ green cos ค่ะ
Green Cos ลงได้กี่วันแล้วคะตอนนี้
ตัวนี้เพิ่งได้18วันค่ะ
18 วันหลังจาก
ใช่
ย้าย
ก็คือตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยค่ะใช
ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยขอดูข้างล่างหน่อยนะคะ
่
ข้างล่าง อ๋อ รากก็กำลังจะ
อันนี้เพิ่งลงค่ะ
เพิ่งลงค่ะ
ใช่
เพิ่งได้ 18 วันนะคะ ก็คือกล่องโฟมหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 6 ต้นใช่ไหมคะทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ค่ะใช่ ไม่ค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของแต่ละผักค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น green cos ค่ะ
Green Cos
ใช่ค่ะตัวนี้ก็พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วค่ะ
ที่จะจำหน่าย โอ้สวยสวยมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วช่วงนี้เป็นฤดูกาลของผักมีโรคแมลงอะไรหรือเปล่าคะ
ก็จะมีค่ะตอนนี้ก็จะมีหนอนลงนิดๆหน่อยๆค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่ ก็ไม่เป็น ไม่ได้อันตรายไม่ถึงขนาดว่าต้องใช้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าสวนเราจะเป็นออร์แกนิกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ขอดูข้างล่างหน่อยนะคะ โอ้โห รากยาวสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะจำหน่ายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ อันนี้ อะไรนะคะ Green Cos
กรีนคอร์สค่ะใช่ ค่ะ
Green Cos
ตัวนี้อันนี้มันจะเป็นรุ่นที่ขายหมดไปแล้วค่ะมันเหลืออยู่แค่ต้นเดียว
รุ่นที่ขายหมดไปแล้ว อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นกรีนปัตตาเวียค่ะ
Green ปัตตาเวีย อันนี้ล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะถ้าตัวนี้
กาดหอมอิตาลีอายุการเก็บเกี่ยวของแต่ละชนิดนี้
ใช่ค่ะ มันแล้วถ้าช่วงนี้ก็จะเก็บเกี่ยวเร็วหน่อยก็ประมาณ35วันก็เริ่มได้แล้วค่ะแล้วแต่
35ก็คือเริ่มเก็บได้
ใช่ ได้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นกรีนปัตตาเวียนี้ผักกาดหอมอิตาลีค่ะอันนี้ green oak ค่ะ
กินโอ๊ก
ใช่ค่ะ
แล้วแต่อายุแล้วอายุนี่ก็คือแล้วแต่ชนิดของแต่ละผักด้วยแต่ก็ประมาณ
ถ้าเป็นสลัดก็ถ้ามันสวยๆก็จะเริ่มจาก35วันค่ะเพราะว่าแต่ละต้นมันจะสวยไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
35 วัน อ๋อเพราะว่าความสมบูรณ์ของเริ่มจากการเพาะเมล็ดเลยใช่ไหมคะฝั่งนู้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ ขึ้นช่ายนี้เราที่สวนเราก็จะมีประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีตลอดเลยไว้
มีตลอดเลยแล้ว
ปิดไว้ตลอดใช่ค่ะ
กล่องโฟมหนึ่งถ้าเป็นประเภทขึ้นช่ายนี้จะอยู่ที่ประมาณกี่ต้น
25หลุมค่ะ
25เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็น รากนะคะ รากสีขาวยาวสวยมากเลยค่ะก็ แต่ละต้นก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปก็คือรับรองได้เลยว่าปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็น
เป็น
green oak เหมือนกันค่ะ
โอ๊กเหมือน อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เป็นคะน้าปูเล่ค่ะ
คะน้าปูเล่ที่
จะเป็นดอกใหญ่ๆอะค่ะใช่
เป็นดอกแล้วก็ประดับด้วยใช่ไหมคะแต่ก็กินได้
ใช่ใช่ อันนี้เป็นลูกค้าสั่งให้ทำไว้ให้ค่ะเขา
ให้ทำไว้ให้
เป็นร้านขายต้นไม้ประดับเขาจะเอาไป
อ๋อจะเอาไป
ขายใช่ค่ะ
อันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอดูรากหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ แต่ถ้ารากคะน้าปูเล่มันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อก็ยาวนะคะแต่อันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ให้ดูนะคะให้อธิบายหน่อยค่ะว่าระดับน้ำกับก็คือในกล่องโฟมเราจะเติมน้ำเท่าไหร่แล้วการดูระดับน้ำการเติมปุ๋ยก็คืออยากให้อธิบายให้ คนที่สนใจหรือว่าคนที่กำลังรับชมดูนะคะว่า
ค่ะ
เราจะมีวิธีสังเกตดูยังไงหรือเปลี่ยนอะไรยังไงนะคะ
ได้เรามาดูอันตัวที่รากตัวโต
ค่ะ
ตัวนี้ก็ได้
อันนี้
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
เราจะเอาน้ำไว้ก็คือ ถ้าเราปลูกปุ๊บเราอย่าเพิ่งเติมน้ำนะคะ
ค่ะ
เราก็ปล่อยเลยแต่ถ้ามันฟองมันน้ำแห้งเราอาจจะเติมนิดนึงพอเราใส่กล่องได้ประมาณ15วันให้เราค่อยเติมน้ำเติมปุ๋ยสักนิดนึง
อ๋อ
อาจจะเป็น20ซีซีต่อกล่องหนึ่งกล่องก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราปล่อยไว้อย่างนี้พอเราใกล้จะเก็บเกี่ยวประมาณ1อาทิตย์
ค่ะ
เราก็มาเติมน้ำให้น้ำอยู่ระหว่างปากกล่องประมาณ1-2นิ้วเพราะว่าถ้างั้นมันจะขาดออกซิเจนค่ะมันจะไม่มีอากาศ
อ๋อ ก็คือให้เหลือระดับ
ใช่
พื้นที่ระหว่าง พื้นที่กล่องที่ไม่ต้องเติมให้เต็มใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้คือหนูเติมแล้วเพราะพร้อมจะจำหน่ายแล้ว
รากผักก็จะได้ออกซิเจนด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะเผื่อมีคนสนใจสอบถามมานะคะว่าเอ๊ะการปลูกการดูแลรักษาการ ให้น้ำให้ธาตุอาหารจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับการเติมปุ๋ยเท่าไหร่อาจจะเติมรอบเดียวก็ได้ค่ะเพราะว่าใช่ค่ะ
รอบเดียวเพราะว่าเขาเป็นฤดูกาลเพราะว่าตัวแปรที่สำคัญก็คือเรื่องสภาพอากาศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคหลักๆตอนนี้ก็จะมี Red Oak ใช่ไหมคะ
ค่ะ Red Oak Green Oak Green Cos
Red Oak Green Oak Green Cos แล้วก็
ค่ะ มี
ขึ้นช่ายนี้ก็
มีตลอดใช่ค่ะ
จะมีตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีผักกาดหอมอิตาลีแล้วก็มี
ค่ะ
green ปัตตาเวียค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น Red Oak เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Red Oak เหมือนกัน
ถ้าตัวนี้ยังไม่ได้เติมน้ำ
พื้นที่ก็รู้สึกว่าจะเยอะกว่าคราวที่แล้วที่มาดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วที่มามันเป็นช่วงหน้าฝนหนูยังไม่ได้เอาออกมากลางแจ้งค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเราออกกลางแจ้งรับแดดได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ตอน ได้เลยค่ะปลูกคือตอนนี้คือแดด100%เลยค่ะ
อันนี้เพาะเมล็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เพิ่งลง <laughs> เสร็จ
อันนี้เดี๋ยวขอความรู้นิดนึงนะคะในการเพาะเมล็ดนะคะ
เดี๋ยวหนูเอาตรงมันนี้
ในการเพาะเมล็ดนะคะอยากจะให้ทางเจ้าของฟาร์มนะคะ ก็คือให้ความรู้หน่อยนะคะว่าเราจะมีวิธีการหรือว่าเทคนิคในการเพาะยังไงให้งอกเร็วงอกสม่ำเสมอโดยที่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ชัวร์อย่างนี้นะคะ
ก็คือตอนนี้หนูจะบ่มไว้ใช่ไหมคะการบ่มก็คือเอาเมล็ดมา
บ่มไว้
เราจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ได้ค่ะไม่มีผลอะไรกับการงอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาแช่เย็นไว้1 คืน
ก็คือเอาใส่กล่องแล้วก็เอาทิชชู่วาง
ใช่ค่ะ ก็ทิชชู่ประมาณ 3-4 ชั้นแล้วก็เอาน้ำพรม
เอาน้ำพรม
ก็คือน้ำเวลาเราเอาเมล็ดใส่ใช่ไหมคะแล้วก็เอาเทน้ำออกอย่าให้มันตรงนี้ค่ะอย่าให้มีน้ำ
ค่ะ อย่าให้มีน้ำ
ใช่ค่ะ พอปุ๊บแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้1 คืนแล้วก็เอามาไว้ในที่มืด
กระตุ้นการงอกค่ะ
1 วัน
เอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาไว้ที่มืด 1 วัน
1 วัน ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้คือ
อันนี้1คืนกับ1 วัน
หนึ่งใช่ค่ะก็จะมาเป็นตัวนี้
แล้วทีนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเอา
เอามาปักใส่ฟองน้ำค่ะ
มาปักใส่ฟองน้ำ
พอ8 วันใช่ไหมคะพอ8 วันมันจะเกิดใบที่3ก็จะเป็นตัวนั้น ตัวตอนที่เราผ่านมาก็จะเอามาใส่ฟองน้ำเพื่อที่จะอนุบาลได้เลยค่ะ
อ๋อ เพื่อที่จะอนุบาลแล้วก็ในช่วงที่เราอนุบาลในกล่องเนี้ยค่ะเราเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมคะหรือว่ามีผสมปุ๋ยเจือจางบ้างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ถ้าอนุบาลใช่ไหมคะ
ค่ะเนี่ยค่ะช่วงเนี้ย
ก็ ช่วงนี้ใช่ไหมตอนนี้ถ้าปักปุ๊บยังจะไม่ได้ใช้ค่ะแต่สำหรับหนูจะยังไม่ใช้หนูจะพักไว้ก่อนสัก1
ค่ะ
วันหรือ2 วัน
ค่ะ
พอวันที่3ปุ๊บหนูจะไปใส่ กล่อง
ใส่กล่อง
เลยใช่ค่ะเอาไปใส่กล่องเลย
ค่ะ แต่ว่ากล่องนั้นก็จะมีน้ำปุ๋ยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นน้ำปุ๋ยเก่าของผักที่เราใช้ไปแล้ว
เป็น น้ำในกล่องโฟมที่ใช้ไปแล้วอ๋อก็คือไม่ได้ทิ้งก็คือเอามาใช้ซ้ำได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมันก็จะเป็นรุ่นนั้นนะคะที่เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้
ค่ะ
ที่เราผ่านมา
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ
ใช่
เพราะว่าจะได้เห็นขั้นตอนเนาะจะได้เห็นขั้นตอนว่ากว่าที่จะมาเป็นต้นสลัดมีขั้นตอนกระบวนการวิธีการเพาะเมล็ดยังไงบ้าง
พอเราไว้ตรงนั้นใช่ไหมคะเราใช้แดดประมาณแค่50%นะคะก็คือ
ค่ะ 50%
ใช่ค่ะช่วงเช้า ถึงประมาณ3 โมงเช้าหรือแล้วก็เอาเข้าร่มแล้วก็เอามาตอนเย็นคือบ่าย 3
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกจริงๆเราก็หาตรงที่มีแดดถึงเที่ยงก็พอค่ะ
ค่ะอัน
อย่างก็จะเป็นตัวนี้
นี้ได้กี่วันคะหลังจากที่ตัวนั้น
ตัวนี้ได้ประมาณเกือบ7-8 วันเพราะว่าผักแต่ชนิดมันจะโตไม่เท่ากันตัวนี้จะเป็น red mini cos ค่ะ
Red Mini Cos
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นฟินเล่
แล้ว ค่ะแล้วอีกต้องเลี้ยงอีกไปอีกนานเท่าไรคะถึงจะเอาลงกล่อง
อันนี้คือที่จริงสามารถเริ่มได้แล้วค่ะ
ลงได้กล่องโฟมได้ ค่ะ
เพราะว่ารากเขาก็เริ่มยาวแล้วนี่อันนี้รากยาวเพราะว่าหนูอันนี้
อ๋อ
เพราะว่าเขาถ้าเขาได้แดดได้อะไรดีมันเขาจะไม่ยืด
เขาจะไม่ยืดก็คือ
ใช่อันนี้นี่เริ่มเขาเรียกว่าจะยืดหน่อยๆ นี่
อ๋ออันนี้ต้นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นฟินเล่ค่ะ
ฟินเล่อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้จะเริ่มยืดหน่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่ายืดมีปัญหาไหมให้เราทำอย่างนี้ค่ะ เอาผักลงไปปุ๊บ เสียบลงไปให้อยู่ประมาณนี้
อ๋อให้ลำต้นอยู่ ในฟองน้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยก็จะมานี้ได้
อ๋อ
และ
ลำต้นก็จะแข็งแรงก็คือได้กินธาตุอาหาร
ใช่ค่ะ ใช่
สารอาหารในกล่องโฟมที่เราปลูกรอบที่แล้วยังใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามันยืดปุ๊บแล้วต้นมันจะไม่เป็นพุ่มมันจะไม่สวยอะค่ะ
อืม
ใช่พอเราหลังจากนี้เสร็จใช่ไหมคะให้เราเอาออกมันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็ไปอนุบาลก็คือตรงนั้นอันนั้นหนูเริ่มอนุบาลก็จะเป็นกล่องตรงนั้นนะคะ
เริ่มอนุบาลแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
เหมือนกันนี่ค่ะก็จะเป็นอนุบาลก็คือตรงนี้ค่ะ
ที่เริ่มอนุบาล
นี่อันนี้คืออนุบาล
อนุบาล
ใช่ค่ะพอมันออกใบที่3มันก็อนุบาลได้ผัก แต่ละชนิดเราเพาะวันเดียวกันก็จริงแต่ว่า ความโตแต่ละอย่าง
อนุบาลนี่คือ เราต้องเอา ออกมาอีก ครั้งหนึ่งใส่กล่องอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าให้เหลือกล่องโฟมละ6
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3
อันนี้คืออันนั้นแค่ลอยน้ำลึกให้มัน
ลอยน้ำลึก
ใช่อันนี้คือเรียกอนุบาลค่ะ
เรียกอนุบาลอ๋อ
ใช่ พอ พอเราอนุที่จริงถามว่า จำเป็นต้องอนุบาลไหมไม่จำเป็นค่ะ
เพราะว่าเคยเห็นบางฟาร์มเขาจะ เอามาลงกล่องโฟมเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็บางครั้งมันไม่จำเป็นแต่ว่า ด้วยสถานที่เรามันแคบอย่างเงี้ยเราก็เลยอนุบาล
ค่ะ อนุบาลไว้ก่อน
เพื่อรอรุ่นนี้
เพราะรออ๋อ
ขายแล้วรุ่นนี้ก็จะกลับมาจุดตรงนี้
อ๋อก็คือหมุนเวียนกันอยู่แบบนี้
มัน ใช่มันจะหมุนเวียนกัน
ค่ะ
คือแต่ก่อนหนูจะขายแค่เดือนหนึ่งรอบครั้งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือลูกค้า
เป็นสองรอบค่ะ
เป็น 2รอบเพราะว่าลูกค้าเราเริ่มเยอะขึ้นตลาดมีความต้องการมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องดูช่วงเทศกาลช่วงอะไรด้วยความต้องการของลูกค้า
อืม ค่ะ
บางครั้งถ้าเราผลิตเยอะเกินไปแล้วสินค้าเรามันเยอะเกินไปจากราคาที่เรามันได้ดีๆอยู่แล้วมันก็จะ
เออ มันก็จะราคามันก็จะ
ใช่
drop ลงมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องขาย แข่งกับตัวเราเองนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขายแข่งกับใครแข่งกับตัวเราเองยังไงผักอันนี้มีอายุแค่45วัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลังจาก45วันปุ๊บ จากเป็นพุ่มมันก็จะยืดใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่เก็บ ถ้าเราไม่เก็บปุ๊บมันก็จะคือมันก็จะเริ่มเหมือนหมดอายุความอร่อยความกรอบความอะไรมันก็จะ
ใช่ใช่
เหมือน เหมือนมันหมดเวลาของมันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะไม่
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในโรงเรือนแล้วมันไม่โดนแดดมันก็จะไม่แดงเหมือนตัวนี้
อืม แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะทางสายพันธุ์ก็คือถ้าเจอแดดแล้วก็สีก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่อันนี้ไม่โดนแดด
ไม่โดนแดดอยู่ในโรงเรือนใช่ให้เปรียบเทียบให้เห็น
ก็คือเปรียบเทียบให้เห็นว่า ถ้าโดนแดดกับไม่โดนแดด
ใช่ค่ะ
ก็คือ ไม่เข้าสีไม่กัดสีนะคะก็คือจะค่อนข้างที่จะยืดด้วยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ยืดค่ะแต่ว่าแค่
ไม่ยืดแต่ว่าไม่โดนแสง
ไม่โดนแสงคือแดดเขาไม่ได้ใช่ค่ะ
อันนี้ได้โดนแสงเต็มๆใช่ไหมคะ
แต่ถามว่าความอร่อยเท่ากันไหมก็อร่อยเท่ากันค่ะ
ค่ะเพียงแต่ว่าสีอาจจะ
ใช่
ไม่เหมือนเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่พี่มาที่ตอนนั้นที่หนูอนุ
อ๋อที่ตอนนั้นมา
ที่ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่อันนี้ก็ยังเหลืออยู่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ เริ่มโตแล้วหนูก็จะเก็บขายวันละ
เริ่ม
3-4 กล่องรากก็จะประมาณนี้
วันละ 3-4 ก่อน
ก็จะเป็นรากพวกนี้ขึ้นมา
รากก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รากยาวสวยงามมากประมาณ
อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
25 หลุม
ใช่
25หลุมใช่ไหมคะอันนี้สวยงามมากเลยนะคะ
ก็จะประมาณนี้
สวยงามมาก น้ำถึงจะเลี้ยงแบบน้ำนิ่งแต่ว่าน้ำเราก็ไม่ได้เสียแล้วก็เรื่อง
ใช่ค่ะ
โรครากเน่าหรืออะไรที่อันนี้ก็ไม่มีไม่เจอ
ถามว่ารากเน่ามีไหมรากเน่ามันส่วนมากมันจะมีแค่ตอนเล็กๆค่ะ
ตอนเล็กอ๋อ
ใช่ เพราะว่า ถ้ามันมีฝ้าเหมือนตอนลงใหม่ๆของหนูมันจะมีฝ้าเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีมีเหมือนกัน
น้ำที่เราใช้นี่เป็นน้ำอะไรคะที่
น้ำ บาดาล
น้ำบาดาล
ใช่ค่ะ
เราต้องมาพักน้ำหรือก่อนหรือเปล่าหรือว่า
น้ำเจาะใต้ดิน พัก 1 คืนค่ะ1 ถึง
พักหนึ่งคืน
2 คืน
ลง
ใช่
ก่อนที่จะลงกล่อง
ใช่แต่ว่าเนื่องจากสถานที่หนูมันแคบหนูจะไม่พักเลยค่ะเอาอันนี้ลงปุ๊บแล้วหนู
อ๋อ
ถ้าไหนใช้น้ำเก่าได้หนูใช้น้ำปุ๋ยเก่าเลย
เติมน้ำ อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นน้ำปุ๋ยเดิม
ก็คือเราแทบจะไม่ได้ทิ้งอะไรเนาะกล่องโฟม
ที่เราใช้ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้คือน้ำเดิม
ก็ยังเหลือ ก็ยังใช้ซ้ำได้อีก
ใช่ค่ะ
หลายรุ่นห
ใช่ค่ะ
ลายรอบเลยนะคะหลายปีเลยแล้วทีนี้อะอยากจะให้ทางเจ้าของฟาร์มนะคะช่วย ที่ว่าชุดทดลองนะคะคราวที่แล้วได้เห็นมีแบบว่าชุดทดลองนะคะว่า
ใช่ตอนนี้ชุดทดลองหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ในชุดทดลองนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างก็คืออยากให้ท่านผู้ชมอะค่ะได้เห็นว่า ถ้าเราซื้อชุดทดลองไปคืออยากลองปลูกลองเลี้ยงดูอะค่ะจะได้อะไรบ้างก็คือเห็นแล้วแหละว่าโอ้มันได้ผลเนาะฤดูหนาวเป็นหน้าของผักอย่างเงี้ยค่ะอยากให้
ใช่
ดูนะคะเผื่อมีคนสนใจผ่านไปผ่านมาเนาะอยากเข้ามา ทักทายหรือว่ามา
ขอแบบกระดาษ
ค่ะ
<laughs> จด
มีชุดทดลองอะไรบ้างยังไงบ้าง
ค่ะ ชุดทดลองใช่ไหมคะชุดทดลองหนึ่งชุดจะประกอบด้วยหนึ่งกล่องโฟม
ค่ะชุดทดลอง หนึ่งกล่องโฟมก็คือชุดนี้
ก็จะมีแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะให้เจาะ6เจาะ8เจาะ25ได้หมดจะเจาะกี่รูก็ได้ค่ะ
อ๋อลูก ก็คือสั่งมาว่าอยากได้ชุดทดลองหนึ่งชุดเราก็จะถามลูกค้าว่าต้องการกี่ช่องกี่รู
ใช่ ใช่ค่ะ
กี่เจาะให้กี่รูใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็จะมีปุ๋ย AB รวมกัน1 ลิตรอย่างละ500 ซีซี
A กับ B อย่างละ500
ใช่ค่ะ ก็จะรวมเป็น 1 ลิตร
500 ซีซีเป็น 1ลิตรค่ะ
ค่ะ เราก็จะมีถาดเพาะเมล็ดก็จะเป็นกะละมัง
กะละมังแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กะละมังถาดเพาะเมล็ดมีกล่องโฟมที่เจาะรูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถาดเพาะเมล็ด
ค่ะ แล้วก็จะมีถุงดำ
ถุงดำสำหรับรองน้ำในกล่องโฟม
ใช่ค่ะสำหรับรองน้ำกล่องโฟม แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์ให้3ชนิดค่ะ
3ชนิด
ค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าจะเอาเมล็ด
อ๋อให้เลือกได้ 3ชนิด
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีฟองน้ำสำเร็จรูป96ช่องก็จะเป็นตัวนั้น สีขาวๆนะคะ
อ๋อที่เรากรีดให้พร้อมสำหรับไปเพาะเมล็ดค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นคือสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีถ้วยปลูกสีเขียว40หลุมค่ะ
ถ้วยปลูก
ก็คือตัวนี้ค่ะ
ถ้วยปลูกแบบนี้
ค่ะ ก็จะมีให้40หลุม
40หลุมค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเซลิงตวงปุ๋ยให้
มีสลิง
ใช่ค่ะ
ตวงปุ๋ย
ค่ะ ก็จะอยู่ในเซต350 บาท
ในเซต 350ในเซต350จะประกอบด้วยกล่องโฟม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ1กล่องแล้วก็มีถุงดำสำหรับรองกล่องโฟม
ค่ะ ค่ะ มีปุ๋ย AB
มีปุ๋ย AB ให้รวมกัน1ลิตร
ค่ะ
A 500 B 500 ซีซีนะคะแล้วก็มีเมล็ด
ค่ะ ค่ะ เมล็ด3 ชนิด
เลือกได้3ชนิดแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
ถ้วยปลูก 40 ถ้วยแล้วก็มีฟองน้ำ
ถ้วยปลูก 40 หลุมค่ะ ฟองน้ำ แล้วก็
96ช่อง
ใช่ค่ะ ก็มีกะละมัง
แล้วก็มีกะละมังสำหรับเพาะ
ใช่ แล้วก็มีสลิงสำหรับตวงปุ๋ย
แล้วมีสลิงสำหรับตวงปุ๋ยโอเคก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
คุ้มเนาะซื้อไปรอบนึงก็คืออย่างกล่องโฟมก็สามารถที่จะใช้ได้หลายรอบ
ก็คือถามว่า350เราเอาไปต่อยอดได้ไหมหนึ่งชุดเราสามารถต่อยอดได้อีกหลายกล่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งละเรามี
ค่ะ เมล็ด
เมล็ด
ใช่ค่ะ
3ชนิดแล้วก็มีช่องปลูกมี
ใช่ค่ะ
ฟองน้ำนะคะหรือเราอาจจะลองเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ซื้อกระบะซื้อกระมังพลาสติกแล้วก็โฟมอยู่ต่างหากก็คือเราสามารถที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆ
ใช่ จอยอดเยอะๆค่ะ
หรือสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ต้องการที่จะ ลองดูมีที่ว่างข้างบ้านหน้าบ้านใช่ไหมคะลองดู1ชุดก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะเหมือนหนูที่เอาไว้หน้าบ้านได้เลย
เราจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วหลังมี ลูกค้าเข้ามา
เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็ช่วงนี้จะเยอะหน่อยค่ะเพราะว่า
เพราะว่า สวนเราอยู่คือมันเป็น่
ใช
เส้นทางที่แบบว่ามีผู้คนสัญจรแล้วก็อยู่ในชุมชนใกล้ตัวเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ารายได้เป็นยังไงคะ
ก็อยู่ได้ค่ะอยู่บ้านได้สบายค่ะเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
อยู่ได้ อยู่บ้านได้สบายเลี้ยงครอบครัวได้
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้เข้ามาทุกวันแล้วก็ไม่ต้องกังวลเนาะว่าเกิดไปธุระที่ไหนไกลๆหรืออะไรจะไม่มี
ใช่
เพราะว่ามันเป็นระบบการปลูกที่แบบเหมือนกับว่าออกแบบมาสำหรับ ในเรื่องของพื้นที่จำกัดแล้วก็เรื่องเวลาที่จำกัดด้วยแล้วก็สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของมิติด้านสุขภาพใช่ไหมคะอย่างที่เจ้าของฟาร์มเคยแจ้งเนาะเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของการบริโภคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ตอนนี้ก็คือออกจำหน่ายทุกวันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ2 อาทิตย์ครั้งค่ะ
2 อาทิตย์ 1 ครั้งเพราะว่าเรารอผักด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้ามาบางครั้งอาจจะไม่ได้
ใช่ไหม
ถ้ามันโตมันยังใช่
สมมติว่ามีลูกค้าจอดรถมาปุ๊บอยากได้ผักขอซื้อ
ได้ค่ะถ้าสมมติว่าพร้อมขายเหมือนตอนนี้ก็ได้ใช่ค่ะแต่ถ้าต้นมันยังเล็กอยู่มันไม่คุ้มกับลูกค้าซื้อไปอย่างเงี้ย
พร้อมขายเหมือนตอนนี้ก็ได้อ๋อ ค่ะ
หนูก็จะบอกลูกค้าตามตรงเลยว่าถึงลูกค้าอยากซื้อ25 บาทก็จริงแต่ว่ามันไม่คุ้มกับที่ลูกค้าอยากได้
อ๋อเรา
และหนูอยากให้ลูกค้าซื้อในแบบที่มันสวยจริงๆ
ก็คือ
ค่ะ
เราก็ให้ทางเลือกกับลูกค้าแจ้งว่าเออถ้าซื้อไปมันไม่คุ้มนะเพราะว่าเราตั้งราคาแบบนี้แต่สมมติว่าอุ๊ยฉันจะเอาจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตามใจ
ไม่ให้เหมือนเดิมค่ะ
<laughs> ไม่ให้เหมือนเดิมเหรอ <laughs> ถ้ายังไม่เป๊ะถ้ายังไม่เป็นที่พอใจของ
ถ้ายังไม่แบบยังไม่ เป๊ะจริงๆใช่ใช่ค่ะ
เจ้าของสวนใช่ไหมคะ
คืออยากให้ได้ลูกค้าได้แบบ
อืม
สวยจริงๆอะค่ะ
อย่างต้นไหนอย่าง มีกล่องโฟมตัวไหนที่พร้อมที่จะจำหน่ายได้เลยอย่างวันนี้ค่ะสมมติว่ามีลูกค้ามาปุ๊บ อยากได้ผัก ที่เราจะสามารถที่จะเก็บให้ได้เลยอะค่ะ
ได้เลยค่ะอันนี้คือได้หมดเลย
ตรงนี้คือได้หมดเลยใช่ไหมคะ
แค่แต่บางคนก็จะชอบแค่ต้นเล็กหรือต้นใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างเช่นว่าอุ๊ยต้นใหญ่ไปกินไม่หมด
ใช่ค่ะ
มันอยู่คนเดียวกินไม่หมดอย่างนี้ก็คือจะเลือกต้นเล็ก
ใช่เขาก็จะเลือกต้นเล็กลงหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถามว่าราคาเท่าเดิมไหมราคาเท่าเดิมค่ะ
ราคาเท่าเดิมนะคะไม่ได้ว่าเออตามปริมาณตามน้ำหนักเพราะว่า
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูจะบอกลูกค้าว่าเลือกได้เลยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนคือเราตั้งราคาไว้แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว พาชมด้านนี้อีกนิดนึงนะคะ อันนี้คือช่วงเช้านี่จะได้แสงเยอะใช่ไหมคะ
อันนี้ได้แดดทั้งวันเลยค่ะ 100% เลย
ได้แดดทั้งวันเพราะว่า อันนี้ทิศตะวันออกมาตรงนี้ก็คือสลัดก็คือจะชอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตัวนี้กับตัวนั้นคือลงพร้อมกันนะคะแต่ตัวนี้คือดินน้ำลมไฟครบเลยค่ะ
อืม ไอตัวนี้ที่อยู่ใน
ใช่พร้อมกัน
พร้อมกันแต่ว่าตรงนี้จะรู้สึกว่าจะไปโตเร็วกว่า
แต่ตัวนี้มัน โตเร็วกว่าเพราะว่าเขาได้แสงตอนกลางคืนด้วยค่ะ
มีไฟ
ใช่ค่ะเขาก็จะโตเร็วกว่า
อืม ดินน้ำลมไฟครบธาตุทั้งสี่เนาะ
ใช่
<laughs> อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้กินโอ๊กค่ะ
กรีนโอ๊ก
ไฟก็คือไฟที่เราใช้ใช่น้ำก็คือน้ำอันนี้เขาเราเนี่ยค่ะ
ไฟ ถนนแสง ค่ะ ค่ะ
ดินก็คือพวกเนี้ยเพราะมันไม่ มันเป็นดินธรรมดาก็จริงแต่ว่ามันไม่มีพวกศัตรูพืชข้างล่างมันก็ใช้ได้
อ๋อ ค่ะ
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงลมแล้วก็ในเรื่องของความ
ลมช่วงนี้
บรรยากาศที่แบบว่าเรื่องอะไรมันไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าท้องฟ้าเปิดได้แสง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากนี้นะคะ ค่ะสุดท้ายก็อยากจะให้ทางเจ้าของ สวนผักข้างทางนะคะ ได้ ให้ความรู้หรือว่าข้อคิดนะคะสำหรับคนที่ สนใจที่อยากจะลองปลูกผักแบบนี้ดูนะคะผักปลอดสารพิษปลูกผัก ในกล่องโฟมนะคะว่ามี แนวความคิดยังไงหรือว่าให้ความรู้ยังไงว่า แนะนำในเรื่องของการวิธีการปลูกนะคะ
ค่ะ ก็ในการปลูกผักนะคะไฮโดรโปนิกนะคะ ถามว่ายากไหมก็หนูก็จะตอบว่า ถามว่ายากก็ยากถามว่าง่ายก็ง่ายแต่ถ้าเราวันไหนที่เราทำความเข้าใจกับมันและเรียนรู้กับมันเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราปลูกนั้นง่ายมากค่ะ
อืม
หนึ่งเราไม่ต้องมา คอยรดน้ำอะไรเลยเราปลูกแค่ครั้งเดียวแล้ว
ค่ะ
จนใส่น้ำครั้งเดียวจนถึงการเก็บเกี่ยวเลยค่ะและถึงเราไม่อยู่บ้านเราไว้อย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องอันนี้ค่ะแล้วหนึ่งก็คือไม่มีศัตรูพืช ถามว่าศัตรูพืชเรากำจัดได้ไหมเรากำจัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ
ค่ะ
แค่เราหมั่นดูหมั่นใส่ใจนิดๆหน่อยๆเราก็สามารถปลูกได้ค่ะ แล้วผักไฮโดรโปนิกส์ส่วนมากคนคิดว่ามีสารเคมีเยอะกว่าผักที่ในดินแต่ปุ๋ยที่เราใช้หรือเขาเรียกว่าปุ๋ย
ค่ะ
AB ซึ่งเป็นธาตุต่างๆนะคะหนูจะบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เขาคิดมาแล้วว่ามันสามารถเป็นธาตุที่ปลูกกับต้นไม้ได้เหมือนกับดินเลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ตกค้างอยู่มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำร้ายสุขภาพเรา
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องมาลดยาใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องมาใช้อะไร
ค่ะ
แล้วนะถ้าสมมติว่าถ้าเรากลัวมีสิ่งตกค้างจริงๆเราแค่พักน้ำแช่น้ำเปล่าไว้ 3-4 วัน
ค่ะ
นั่นก็คือปลอดสาร 100% เลยใช่ถึงเราไม่แช่เราเก็บขายได้เลยถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะเพราะว่าถ้าที่เราอยู่ที่เราใช้หรือปุ๋ยที่เราใช้อยู่
ปลอดสาร 100%
มันไม่มีผลกระทบกับอะไรกับร่างกายของเราอะค่ะเพราะว่ามันก็เหมือน
ค่ะ มันก็เหมือนธาตุอาหารที่อยู่ในดินเพียงแต่ว่าเราเอามาทำในรูปแบบของสารละลาย
ที่เราปลูกใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเพื่อให้มันง่ายขึ้นสำหรับเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นปลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีพื้นที่จำกัดหรือมีเวลาจำกัดนะคะในมิติเรื่องเวลามิติเรื่องพื้นที่นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่า
ใช่
อยากปลอดภัย 100% จริงๆไม่มีสารตกค้างเราก็คือก่อนที่เราจะเก็บเราก็คือเอาไป เลี้ยงน้ำเปล่า
ใช่ค่ะเลี้ยงน้ำเปล่า
เลี้ยงน้ำเปล่าได้ก็คือเอาตัวนี้ยกไปใส่
ค่ะ
ในโฟมน้ำเปล่า
น้ำเปล่า ใช่ค่ะ
ประมาณ
3-4 วันได้เลยค่ะเรื่อง
3-4 วันก็ถือว่าปลอดภัยแล้วก็คือเรื่องของ
บอดใช่ค่ะ
สารตกค้างหรือว่าธาตุ
ใช่ค่ะ
เคมีที่ตกค้างนะคะก็จะ ถือว่า ไม่มีแล้วไม่มีในต้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ เดี๋ยว ค่ะก็ต้องวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเจ้าของสวนผักข้างทางเป็นอย่างมากนะคะที่อนุเคราะห์เวลาและก็ให้ความรู้ในเรื่องของ การปลูกผักเนาะว่า มีวิธีขั้นตอนตั้งแต่เริ่มจากการเพาะเมล็ด ลงกล่องโฟมแล้วก็ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวจนถึงกระบวนการจำหน่ายนะคะแล้วก็เรื่องของ การจำหน่าย ชุดทดลองปลูกด้วยนะคะว่าสมมติว่าใครไม่มีเวลาหรืออยากที่จะลองปลูกแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราต้องไปซื้อกล่องโฟมเยอะๆก็ไม่จำเป็นก็คือลอง
ใช่ค่ะ
ใช้ชุดทดลองด้วยแต่ว่าตอนนี้คือหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หมดแล้วค่ะ
ก็แต่ว่าถ้ามีคนสนใจก็สั่งได้ใช่ไหมคะ
สั่งได้ค่ะแต่ตอนนี้มันยังมีออเดอร์ค้างอยู่อะค่ะเพราะว่า
ออเดอร์ค้างก็คือต้องรอ
เนื่องจากกล่องเราก็ต้องรอร้านอาหารทะเลเขาส่งมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ากล่องมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือ กล่องโฟมมันจะมีจากร้านอาหารทะเลที่เขาเป็นอาจจะเป็นกล่องกุ้งกล่องแซลมอนที่
ใช่ค่ะไปกล่องมือสอง
ใช้แล้วกล่องมือสองก็คือเราใช้กล่องมือสองแต่ถ้าเป็นกล่องมือหนึ่งก็ต้นทุนก็จะสูงกว่านะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนจะสูงกว่า
ค่ะสำหรับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ